อยากทราบเรื่องราวพระพุทธที่หลวงพ่ออุตตมะนำเข้าจากอินเดียว่าจริงเท็จยังไงท่านนำเข้าพ่ออุตตมะผมจะต้องบอกก่อนครับว่าพ่ออุตตมะเป็นพระมาจากเมืองมอญลึกๆไปครับว่าท่านเป็นเชื้อพระวงศ์มอญด้วยนะได้เข้ามาประเทศไทยนะครับทางกาญจนบุรีเพราะว่าเมืองมอญก็ติดกับกาญจนบุรีหลวงปู่ดีวัดเหนือเนี่ยเป็นผู้ที่ตรวจสอบว่าท่านเนี่ยไม่ได้เป็นพระในไทยแต่จะเข้ามาอยู่ในไทยเนี่ยเหมาะควรไหมก็ได้ตรวจสอบเพราะตอนนั้นน่ะหลวงปู่ดีวัดเหนือเนี่ยนะพระดุพระครูอดุลสมณกิจเนี่ยนะได้ทำการตรวจสอบปรากฏว่าเมื่อได้สนทนาหลักข้อธรรมและพระวินัยกับหลวงพ่ออุตตมะหลวงปู่ดีวัดเหนือถึงกับขอให้ท่านอยู่และออกปากว่าหลวงพ่ออุตตมะเนี่ย นะจะเป็นผู้ที่มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาในประเทศไทยท่านเป็นพระองค์หนึ่งที่ ทิเบต เข้ามาเมืองไทย สร้างวัตถุมงคลก็ต้องให้ท่านเสกท่านเป็นพระที่เนี่ยเมืองจีน นะเข้ามาในประเทศไทยก็ต้องมาหาหลวงพ่ออุตตมะ